พี่น้องกรรมการครับ
ขึ้นดีครับพี่น้อง
ว่าวตัวต่อไปครับเป็นหมายเลข2ครับ
เป็นงานแข่งว่าว
พร้อมยังหมายเลข2
อยู่บุรีรัมย์ครับพี่น้องอำเภอห้วยลาดเนาะ
พร้อมแล้วนะพร้อมแล้วหมายเลข2พร้อมเข้า
ว่าวแต่หลังขึ้นดีมันนี้ล่มดีครับพี่น้องล่มยางคักเลย แล่นว่าวแบบบ่ต้องได้แล่น กระตุกน้อยเดียวขึ้นแล้วครับพี่น้อง
ไปแล้วครับ เอาวิ่งว่าวเถอะนะครับพี่น้องชาวว่าวจะวิ่งว่าวนะครับขยับไปฝั่งนู้นนิดนึงครับ
ขึ้นดีครับ ขึ้นทุกหลังเลย
ขอให้ท่านนำว่าวขยับไปทางทิศเหนือนิดนึงนะครับเราจะได้ปล่อยว่าว
เสียงธนูก็ดังดีครับพี่น้องเสียงธนูดังดี
เพราะว่าเราเหลือเยอะนิดนึงนะครับเหลือเยอะ นะครับ
เสียงธนูดังลั่นเลย พี่น้อง
พร้อมยังครับ เลขอะไรครับ สองเลย หมายเลข37ครับหมายเลข37เอา พร้อมยังครับหมายเลข37ครับพร้อมยังนักวิ่ง ไป เลยครับไป
หางครับหางระวังนะครับ
37นะครับ37ไปแล้วนะครับ เอามายัง เบอร์4เอาต่อไปครับเบอร์4ครับ พร้อมไป เบอร์4นะครับ4ไปแล้วครับนั่นผมมัด ระวังนะ ว่าววิ่งไปนะครับจับว่าวนิดหนึ่งครับไปด้านหน้านี้ด้วยนะครับไปด้านหน้านี้ได้ก่อนนะครับ ถ้าท่านวิ่งไปแล้วก็ขึ้นเลยก็ดีเหมือนกันครับเพราะมันติดพอดีแล้ว ตอนนี้4:30แล้วนะครับ 4:30แล้วนะครับ ขั้นตอนตกรอบแป๊บนึงนะครับ เพราะว่าพี่น้องทำการออกรอนานแล้วนะ เลขอะไร พร้อมยัง เอาหมายเลข41นะครับพร้อมยังหมายเลข41พร้อมนะครับ41พร้อมวิ่งไป
โอ้
ยังแอบดังที่ดีครับ
ดูสวยงามครับ
41นะครับไปแล้วครับ
ยังหาลม
เอาหมายเลขต่อไปครับ หมายเลข72ครับฝั่งตะวันตกอยู่ครับหมายเลข72ครับ ไม่เกะกะนะนักวิ่งไม่เกะกะนะ พร้อมไป72ครับไปแล้วครับ
ทีมงานเนี่ยนัดนะครับ พริ้วเลยนะครับ เสียงแอกดังฟังชัด
ต่อไปครับหมายเลข26ครับ มาพี่น้องแถวว่าขยับไปข้างหน้านิดหนึ่งนะครับ ขยับไปเรื่อยๆเดินไปเรื่อยๆนะครับแล้วค่อยๆเอาลงก็ได้ไปลงก็
เสียงแอกดังฟังชัดนะ
หมายเลขต่อไป20นะครับ20นะครับ20น้อง
หมายเลข20ไปแล้วครับ
มาแล้ว
ต่อไปครับ หมายเลข35สีเขียว
ขาว
หางขาว
ผู้สีฟ้า
ครับตัดกันสวยครับ
พร้อม ไป
ไม่รู้ข้างหน้ามีลายหรือเปล่า อ๋อไม่มีลาย ก็ตัวนี้นะครับ เหลาไม้เมื่อ3 วันที่แล้วลวดลายเลยวาดไม่ทันนะครับก็ ขออภัยกรรมการด้วย น้องๆบอกว่าอยากมาแข่งมาก